ขายสวนทุเรียนต้นสวยต้นสาวพร้อมเก็บผลผลิตขายต่อปีหน้าได้เลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาชมสวนทุเรียนอีกสวนหนึ่ง ที่ต้นทุเรียนสวยสมบูรณ์ ปีหน้าเก็บผลผลิตขายต่อได้เลยนะครับ มีต้นทุเรียนอายุ เจ็ด ปี มีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้น ปลูกบนเนื้อที่ หก ไร่นะครับ เจ้าของขายในราคาไร่ละ หนึ่ง ล้านบาท ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี ส่วนเรื่องราคาก็พูดคุยต่อรองกับเจ้าของสวนท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่กำลังมองหาสวนทุเรียนแปลงไม่ใหญ่ ต้องการเก็บผลผลิตขายต่อได้เลย และการเดินทางสะดวก ขอแนะนำสวนทุเรียนสวนนี้นะครับ ตรงตามที่ท่านกำลังตามหาเป๊ะเลย และที่โดดเด่นก็จะเป็นต้นทุเรียนต้นใหญ่ๆ ต้นสมบูรณ์แข็งแรง ต้นไม่สูง เก็บลูกได้แบบง่ายๆ สบายๆเลยนะครับ ต้นทุเรียนก็ยังสาวๆอยู่ อายุเพียง เจ็ด ปี เก็บผลผลิตได้ยาวๆ อีกหลายสิบปีเลยนะครับ และที่สำคัญเป็นสวนสำเร็จระบบน้ำ ระบบไฟ ติดตั้งไว้ครบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าของคนเดิม จัดการสวนดูแลสวนไว้ได้อย่างดีเลยนะครับ เจ้าของคนใหม่เข้ามาทำสวนต่อได้เลยนะครับ มีบ้านพักคนงานหนึ่งหลัง ส่วนบ้านต้องรีโนเวทต้องปรับปรุงซ่อมแซมใหม่นะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ทำสวนทำการเกษตรรดต้นทุเรียน ก็ใช้น้ำในสระที่ขุดไว้ภายในสวนหนึ่งสระ ขนาดประมาณ สอง งานลึก สิบ เมตร มีน้ำใช้ได้ตลอดปีนะครับ การเดินทางเข้าออกสะดวก ลงจากถนนคอนกรีต เข้ามาหาสวนทุเรียนประมาณ ห้าร้อย เมตร ถึงสวนแล้วนะครับ ด้านหน้าสวนติดถนนสาธารณะ เป็นถนนหินลูกรัง อยู่ห่างจากถนนสุขุมวิทก็ประมาณ เจ็ด กิโล ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามนัดชม เข้าดูสวนได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรี by TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ